เรายังอยู่กันในจักรวาลของ IkemenSengoku ลิขิตรักข้ามกาลเวลา วันนี้เราจะมาทำความรู้จักขุนพลท่านหนึ่ง ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นมังกรตาเดียวแห่งโอชู ดาเตะ มาซาบุเนะ เราจะพบดาเตะมาซามุเนะได้ครั้งแรกที่ปราสาทอาซึจิ เพราะว่าเราอะติดม้าเข้ามาด้วย และเขาก็แกล้งให้เราเคอะเขินอีกต่างหาก ช่างเป็นหนุ่มที่รักความสนุกสนานเสียเหลือเกิน คือแบบเป็นคนที่หล่ออะหล่อแบบมาดกวนมากๆอะเพราะว่า image ของเขาอะคือหนุ่มระห่ำเจ้าสำราญ มันก็เลยออกมาเป็นมาดนี้ ซึ่งมันกรุ้มกริ่มมากคือคำแม่ขาบอกเลย ดาเตะมาซามุเนะในจักรวาลของอิเคเซนขอย่อเป็นอิเคเซนนะ เขาเป็นชายหนุ่มที่มีในตาสีฟ้า อมขาวนิดๆ ผมสีน้ำตาลอ่อนๆ ขาวๆ มีผ้าคาดตาข้างหนึ่ง มาดดูระห่ำ บวกความเจ้าสำราญขี้เล่นกวนๆ เขาเหมาะกับการเป็นสาย fighter ที่แบบควบม้าไป ควบม้าไปตีหัวชาวบ้านชาวช่องอะไรเงี้ยเหมาะมากๆเลย ประวัติในเกม มาซามุเนะจะเกิดวันที่ ห้า กันยา ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เลือดกรุ๊ปบี เป็นขุนพลเจ้าสำราญสุดระห่ำและรักการสู้รบ เป็นผู้ยึดมั่นในฐานะขุนพลว่าต้องมีวิถีชีวิตที่ไม่น่าละอาย ให้ความสำคัญกับการสร้างประเทศที่อุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน ให้ทุกคนมีของอร่อยกินอยู่เสมอเป็นที่สุด ทั้งเป็นคนใจกว้าง และพยายามลุกเข้าหาเรา และเย้าแหย่คุณด้วยความสนใจ ดีมาก คือ พอเรามาดู image ของของเขาจริงๆอ่ะ พอไปเป็นหนุ่มระห่ำสุดเจ้าสำราญแล้วพอมาดูตอนเขาเขินอ่ะ ซึ่งมันขัดกันมากเว้ย แล้วมันดีต่อใจมาก อยากให้ทุกคนโหลดมาเล่น เอาละจบกันไปแล้วกับประวัติคร่าวๆในเกม กับตัวละครที่มีชื่อว่าดาเตะมาซาบุเนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะโหลดมาเล่น สามารถโหลดมาเล่นได้ มีทั้งระบบ iOS และ Android คือถ้าไม่โหลดนี่พลาดมากเสียใจจริงแบบน้ำน้ำตาแม่งย้อยย้อยย้อยเลยแหละ
ขอบคุณที่ดูจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ให้ด้วยนะคะ